ขอเชิญเจ้าของร้านเลยค่ะ
เปิดตัวดนตรีใหญ่ๆ ทางนี้
อ๋อ เดินเลยเฉยเป็น
เลยไปแล้ว
ขอเรียนนำตรงอีกครั้งว่าหนูและแมลงสาบทุกตัวที่พบในร้านไม่ใช่ของร้านแล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกเฮ้ย
เป็นของ
คำเตือน รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ
มัวชิมริมทา
ริมทางคนรายการเลยนะ
ง
แย่เหมือนรายการสมัยก่อนเนาะคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะวันนี้มัวชิมริมทางเนี่ยมาในคอนเซปต์อะไรนะแม่
โบราณมาก มหาลัยไว้ฝัน
ฝันมากตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นเลย
ฝันมากฝันว่าเป็นนักเด็กเรียนมหาลัยอยู่ที่จริงก็คือจบนานแล้ว
เออหน้าเราก็ยังได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ก็ได้
ว่าเป็นแบบเด็กปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปีหนึ่งด้วยนะย้ำ
เออ นี่ปีหนึ่งนะเพราะแบบว่าเป็นรู้สึกว่าเฮ้ย ใส่แว่นแล้วก็แบบมีพกแบบผ้าของคุณแม่ที่ให้มาจากแฟรงก์ฟอร์ต
ผ้าสิ้นเหรอเออ ยังมีความคิดถึง
คิดถึงแม่แม่มาส่งที่หอแล้วพาหอไหนเงี้ยเป็น feel เด็กมหาลัย
ต้องแกล้งถามถอดไหนเนี่ย
ใช่เฮ้ย
อุ้ย บอกไม่ได้
ใช่เพราะไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ทีมงานใบ้มาว่าเป็นร้านในมอขอ
ร้านเด็ดร้านดังแล้วก็มีชื่อเสียงมานานซึ่ง เอาจริงๆนี่ไม่ได้เรียนมหอ นี่ก็จะรู้ในระดับหนึ่งว่าเออร้านไหนดังซึ่ง
เออ
list มาทีมงานก็บอกไม่ใช่อ้าว
อืม
ฉันก็ไม่รู้ละไงคะ
เออสงสัยอะแม่แต่ว่าการเรียนมขอแล้วร้านดังในมขอมันมีเยอะ
เออ
เยอะมาก
ก็แบบในตำนานแล้วตำนานไหนแล้วตำนานของใคร
เออเขาบอกว่าร้านนี้เป็นตำนานแล้วก็มีชื่อเสียงมากหลายรายการไปถ่ายเขาแล้วเฮ้ย
แล้วเราจะไปถ่าย
เฮ้ย <laughs> ขอไปบ้างขอไปบ้างแต่เดาไม่ถูกจริงๆ
คือมันก็ตำนานเยอะไงแบบข้าวกะเพรางี้หรือว่าแบบ
ใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยแบบแหนมเนืองก็มีดังๆร้านกาแฟคาเฟ่ก็ม
แหนมเนืองแหนมเนืองก็มี คาเฟ่คาเฟ่เนี่ยหมอเยอะมาก
ี เยอะมากคนแบบ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไร number one อะไรคือตำนาน่อันไหนคือเปิดมาก่อนไม่รู้จริงๆร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ดัง
ใช ใช่ แต่ วันนี้ดีอีกอย่างนะที่ว่า วันนี้มันดีตรงที่ว่ามันเราอ่ะใส่
ชุดนักศึกษา
ชุดนักศึกษาแล้วก็ไปกินข้าวในมหาลัย
เราเนียน เนียนปะ
เราแอบเนียนแล้วก็เราแบบสวัสดีเธอเธอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรหรอ เธออยู่คณะอะไรเราชื่อกั๊กนะอยู่คณะระเบียบวาทศิลป์
แต่
แต่
แต่ ได้
โอไปทัวร์โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านจ้าบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะคะร้านพักที่จะรอ
ถึงแล้ว ไม่ใช่ ร้านกะเพราแล้วแต่ครับ ร้านนี้เป็นตำนานมากๆแม่เปิดมานาน
ทำก็นาน
แต่ไม่นะ
<laughs> ไม่ใช่ทำไม่นาน
ไม่นานใช่ใช่คือเขาพิถีพิถันในเรื่องของการทำเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าเนาะเพราะว่าข้างนอกเนี่ย
พูดเล่น เออ
ค่อนข้างที่จะร้อน
ร้อนมากแม่ตอนนี้
พักที่จะร้อนถ้ากินกะเพราแล้วมันขมมาลองกินผมดูไหมครับ
มาลองกินผมดูไหมครับ ดูหน้าด้วยนะน้องวอน้องวอ
โอ้ ย มุกอย่างเสี่ยว นี่ไง
สวัสดี
เอาไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่อ๋องแองอยู่ทุกที่เลยเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่กะเพราแล้วแต่แล้วนะเดี๋ยวจะพาเข้าร้านกันเลย
ป้า โอเค
ตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านแล้วนะคะ
ใช่เนาะ
คนเริ่มมาเรื่อยๆเลยเอาจริง
ใช่คือที่ร้านเนี่ยก็แบบเปิดเป็นช่วงๆเป็นหลินหุยเป็นหลินปิงเนาะคนละอย่าง
เป็นหลานลูกหลานไปเรื่อยๆ
เป็นลูกหลานแพนด้าไม่ใช่เปิดเป็นตามช่วงเวลา
เรื่องเมนูเขาก็มีขายแบบแยกวันเสาร์อาทิตย์จะไม่มีเนื้อวันธรรมดาจะมีหมูไก่
ใช่ ใช่ อะไรอย่างงี้
ความพิเศษของร้านนี้คือ
คือนางจะเป็นกะเพราแบบต้นตำรับแท้ๆกะเพราเท่านั้นไปแม่เดี๋ยวเราออเดอร์เนาะแม่เนาะ
ขายและขายแต่กับเพรา เท่านั้น ออเดอร์เลยค่ะเพราะฉันหิว
ไปคุณพี่
ครับ
มาก
ครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทางนี้ทางนี้
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
แหมแย่งความตลกจากพวกเราซะแล้ว
ครับผมแล้วแต่เอาแท้ระดับโลกนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
สวัสดีฮะ
กะเพราแท้ระดับโลกเด้อ
คุณพี่วันนี้เดี๋ยวจัดมาชุดใหญ่เลย
ครับ ได้ฮะ
ได้ไหม
เดี๋ยวขอขายของนิดนึงนะครับ
ได้เลย
แล้วเราจะมีกะเพราหมูกะเพราไก่นะครับถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีเนื้อวัวด้วยนะครับผมแต่เวลานี้ตอนนี้หมูหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้เวล
อ่า
ครับผม
า
ครับผมเหลือ
บ่ายโมง40หมูหมด
เฮ้ย
ครับผมเหลือแค่ไก่
เร็วมากเปิดกี่โมงคะ
เปิด 11โมงเอ้ย 10โมงครับช่วงนี้เปิด 10โมงใช่ใช่
เปิด10 โมงบ่ายโมงครึ่งหมูหมดเหลือแต่ไก่
10 โมงช่วงโควิดจะเปิด 10 โมงนะครับ ใช่ครับลากยาวถึง3ทุ่มเลยนะครับไม่ได้ขายดีนะครับเตรียมน้อยนะครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
ก็เลยหมดไว
ครับผม
อ๋อโอเค
<laughs> ให้มันเป็นกิมมิค
ครับ
เราก็นึกว่าจะบอกขายดิบขายดีอะไรน้องพี่จัดมาชุดใหญ่ไฟพริบพริกพริก
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมครับผม
ได้ค่ะ
เนาะโอเครบกวนด้วยนะคะ
ได้ครับจัดไปครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
ะ
ับ
บ
ไปสำหรับรายการวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสวัสดีค่ะ
มารอกันนะคะ <laughs>
<laughs> ยังเนาะเดี๋ยวรอกินนะคุณพี่วันนี้
ถือว่าแบบเร็วมากนะเปิด10 โมงบ่ายโมงครึ่งเหลือแค่ไก่อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ฉันว่าเขาไม่ได้เตรียมน้อยๆอันนั้นคือเขาพูดเล่น
แต่งงอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก็คืองงว่าหุ้นส่วนร้านนี่เป็นพี่วอด้วยหรือเปล่า
โอ้
<laughs> เพราะว่าภาพพี่วอตอนนี้น่าจะมีประมาณเกือบ 20 จุดเต็มร้านเลย
เต็มร้านเลยเดี๋ยวให้กล้องแพนไปให้ดูนะคะระหว่างนี้ก็เป็นวิว
นะฮะ ใช่
ใหม่ของร้านฉันเพิ่งเห็นแล้วเขาคือใครอ่ะ
ใช่ เป็นแบบคนดังในมขอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่นซีรีส์เป็นดาราคุณแม่
วันเกิดวอลวรรณรัตน์วอวรรณรัตน์พัดที่วอ
ใช่วอวรรณรัตน์นะแม่ไม่ใช่วอวชิระเมธี
อ๋อโอเค
นะ
สาธุ
สาธุ
<laughs> ดูดอะไรขนาดนั้นนะก่อน
น้ำมันเย็นแม่
เออแต่มันเย็นจริงเพราะว่าเขาใช้ขันแบบเขาเรียกอะไร
เป็นขันแบบสมัยโบราณสมัยก่อน
อุ๊ย โอ้ my god
อันนี้ไข่ดาวนะครับอันนี้ฮอทดอกทอดครับ
เหมือนที่ร้านกาแฟซะเลย
เอ
อันนี้จานแปลกจริงนะคะ
อ
เป็นที่ตักน้ำแข็ง ให้ดูฮอทดอกทอดความแบบความเกลียน
มา อ๋อโอเค
อ่ะเธอกินในบาทเหมาะ
คนบาปๆยังเราจะกินในบาตรได้เหรอแม่
อันนี้มาเป็น
นี่อีกหนึ่ง
โอ้โห
ไข่ข้นครับ
ตายแล้ว
มานี่
เป็น prop เป็น prop
จานยังวางไม่ได้เลยเด้อ
ไม่รู้ว่าจะตกใจกันได้ก่อน
<laughs>
จะตกใจกันไหนก่อน
แกมันแบบ
อันนี้คืออะไรอันนี้เป็น
หม้อฝาหม้อ
ฝา หม้อเหรอ
อันนี้เป็นที่ตักน้ำแข็งนะคะ
ฝาหม้อน้ำซุปอะไรก็ตามแต่ นี่ที่ตักน้ำแข็งอันนี้ครกและมาพร้อมกับสากนะซึ่งสากก็คือเราจะยำไปด้วยกันเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นฮอทดอกทอด
โครกและสาก ให้ด้วย <laughs> อันนี้เป็นบาท
และนี่เป็นบาตรพระ
ทำบุญเลยวันนี้เขาทำบุญให้แกหรือเปล่า
ใช่ไหมคนไหนอันดับแรกพอเรามีครกกระสากแล้วตักจ้า
ฉันจะเริ่มจากอันนี้ เราต้องตำก่อน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อันนี้เดี๋ยวพี่จะเริ่มก่อนนะคะ เป็นกะเพราไก่ไข่ดาวเมนูที่แบบทุกคนสั่งเนาะเวลาไม่มีอะไรกินกะเพ
อืม อ่าฮะ ใช่
ราไข่ดาว
ง่ายๆผมไม่กินในที่ตักน้ำแข็งของการรับประทานในบาตรค่ะ
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
น่าจะล่าสุดน่าจะประมาณป.3 ที่บวชภาคฤดูร้อนแล้วกินแบบกินข้าวในบาตรอันนี้มิติใหม่มาก
คือกะเพราเขามีความแห้งแล้วก็แบบไม่เยิ้มน้ำใดๆเลย คือผัดมาแบบคั่วแห้งๆเลยอะ
อืมชอบรสกะเพราแบบนี้เพราะว่ากะเพราที่แบบมันน้ำเจิ่งๆเนาะมันดูไม่ผัด
บางครั้ง มันดูแบบยังเปียกๆอยู่แต่อันนี้คือ
มันเป็นแบบต้มกะเพราหรือเปล่า
แห้งแล้วก็แห้งแล้วก็เข้มต้มกะเพราก็มาแห้งแล้วก็เข้มข้นกะเพรามาก
เออ ใช่แล้วมันหอมด้วย
พริกสับด้วยเนาะพริกแบบเป็นพริกสับอะ
ใช่แต่คือ
มันทำให้ความเผ็ดทั่วถึง
นั่นแหละถ้ามาจริงๆอ่ะจะบอกว่า สั่งให้เขาใส่ภาชนะปกติก็ได้ใช่แต่เราแบบอยากได้แบบ
VIP <laughs>
เลอเอาแบบว้าว ชาม
นี่อันนี้ก็วาวซ่าอันนี้ก็วาวซ่า
ให้ แม่ลองชิม เราขออนุญาตใช้มือนะเพื่อน
ฮอทดอกทอดหามือสเปรย์แล้วนะ
ๆกรอบ
กรอบแบบทั้งคำ ไม่มีจุดไหนที่ไม่กรอบ
เลิศพอเองค่ะ
เป็นแบบไส้กรอกตอนเด็กๆอะทุกคนที่เอามาหั่นให้มันบางๆแล้วแบบ ทอดกรอบกรอบทั้งชิ้นอร่อยมาก
พูดตามภาษาบ้านๆเลยได้ไหมอันนี้คือแบบไส้กรอกโง่ๆที่โคตรอร่อย
อือฮึ เออไส้กรอกโอ้โห
จริง เดี๋ยวรับประทานอาหารในบาตรพักต่อก่อน ขอ
ขออนุญาตนะคะหิวมากเลยค่ะ
อาตมาขอฉันสักครู่ ข้างในเป็นไข่ข้นนะเพื่อนๆ แต่ของแม่เป็นไข่ดาวใช่ไหมฮะ
ไข่ดาวแบบ ยังมีความ
ใช่
เยิ้มอยู่
ส่วนอันฝาหม้ออันนี้เป็นไข่เจียวอุ้ยเลอเป็นยางมะตูม
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาไม่ให้เราทานฟรีแล้วแม่
อ้าว
<laughs> วางช้อนนาทีติด เขาไม่ให้เราทานฟรีเขาจะให้เราทำงานให้เขาด้วย
ทำไมไม่บอกก่อนจะได้ไม่กิน
เรากินข้าวบ้านเขาไปแล้วไง เราต้องช่วยงานบ้านเขาวันนี้เดี๋ยวลูกกักกับแม่พีชจะรับบทเป็นพนักงานหนึ่ง
ต้องขายของด้วยไหม
ขายด้วยเห็นพนักงานเขาแบบสดใสแล้วเราต้องแบบ enjoy อะไร entertain ลูกค้า
ได้เลยค่ะจัดไป
ใช่ไปทำกับข้าวไม่ได้เรื่อง ไปทำแบบกะเพราด้านหลัง
ให้เราทำเลยเหรอ
ใช่
Oh my god เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของร้าน
ลูกคุยกับเจ้าของร้านเลยเหรอ คุณต้องคุยดูซื้อร้านเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวคุยกับเจ้าของร้านว่าเราทำยังไง ขอเชิญเจ้าของร้านเลยค่ะ
เปิดตัวดนตรีใหญ่ๆ ทางนี้
โอ้ เดินเลยเฉย
เลยไปแล้ว
สวัสดีครับน้องกั๊กน้องพีชนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ที่ก่อนอื่นเลยนะฮะขอมอบ รางวัลพิเศษนะครับสายสะพาย
มาเอง
รางวัลนักแสดงนำหน้าหล่ายอดเยี่ยมแห่งปีตำบลศิลานะครับ 2021 ให้กับน้องกั๊กนะครับ
ตำบลศิลา ขอบคุณค่ะมงลง
มงลงแอบงงซึ่งเป็นพาดของฉันเองที่เอาไปให้พี่เขามามอบให้
เออ
โอเค
พี่หมู
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม สวัสดีอีกรอบนะครับผม ยื่นไมค์สัมภาษณ์ตัวเองนะชื่อเดอะหมูนะครับเอาเพื่อนๆในขอนแก่นเขาเรียกว่าเดอะหมูกันนะเป็น CEO กรรมการผู้บริหาร
บริหาร
ผู้บริหารใหญ่
ชัดเวอร์
มากนะครับผม
ใหญ่มาก
ของร้าน
ใหญ่จริงนะ
อย่ามา
ใหญ่เลย
ร้านใหญ่
โอเคอย่ามา sexual harassment
ไม่อะไรเลย
โอเคนั่นแหละครับเปิดร้านแล้วแต่กระเพราแท้มาประมาณ7 ปีนิดๆ
นานมาก
เนาะพี่หมูก็เป็น ประธานผู้บริหารผู้บริหารที่นี่
ผู้บริหาร ที่ใหญ่มาก
ใช่
ของที่กระเพราแล้วแต่
เนาะ
เนาะโอเค
พี่หมูแต่วันนี้ไม่มีตังค์จ่ายเลยอะเราทำยังไงดี
เอาแล้ว มาทำไม
มาทำไม
ไม่อายคนเหรอ
งั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวน้องไปช่วย
ช่วยเสิร์ฟอะไรอย่างงี้
ครับ
เสิร์ฟ
กุก
ช่วยเสิร์ฟช่วยแบบเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างงี้แทน
แทนค่าข้าวมือนี้
จริงๆต้องกระทืบนะฮะแต่อยู่หน้ากล้อง
อ๋อ อนุโลมให้ได้
เอาอยู่นะ
ต้องเตรียมกันนะฮะ
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวไปช่วยพี่เขาเลยเนาะ
โอเคเดี๋ยวก็จะ ใช้งานใช้แรงงานเอาเรียกว่าแบบกรมแรงงานมาฟ้องมาจับคอเราเลยทีเดียว
เราจะเป็นอะไรไหม
นะ
เราจะมีชีวิตอยู่ไหมแม่
เดี๋ยวรู้กันนะฮะว่าจะได้ล้างจานได้เสิร์ฟผัดหรือแม้กระทั่ง ปัดกวาดหลังคานะครับ เอาเฮดเบิร์ดซุกย่างซุกแนวนั่นแหละครับ
โอเค
โอเคนะครับผม
ปฏิโท
ไม่ใช่
เจริญพรมาก
เอาให้มันคุ้มค่าอาหารนะครับเพราะว่าไม่ใช่10-20 บาทนะครับจานละ450 บาทนะครับเพราะว่าช่วงโควิดเราขายไม่ดีเราก็เลยเปลี่ยนโปรโมชั่นเป็นเพิ่มราคา
ใช
คูณ
่
0 1
10 คูณ
ใช่
คูณ 10 เท่า
10เข้าไป ขายให้เฉพาะคนรวยเท่านั้น
ใช่ อ๋อซึ่ง
ครับ
โควิด
ลูกค้าด้านข้างนี่ก็คือตกใจไปแล้วนะครับว่า450จริง
ครับผม วายูเหม็นอย่างเหม็นสาบคนจนนะครับ
ลุกไหมคะโอ้ยแล้ว
อย่าบูลลี่กันอย่าบูลลี่
ปืนยิงก่อนตุ่ม
หยอกหยอก โอ เคครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกัน
ไปเดี๋ยวเราไปช่วยพี่หมูเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ไปอ่ะพี่หมูเป็นพิธีกรแทนทีนี้นะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอ่ะ ดำเนินรายการต่อนะพี่หมู
และนี่คือฮอทดอกหมูแป้งแท้ 100% นะครับร้านอื่นมีหมูผสมอยู่นิดหน่อยแต่ร้าน
พูดเล่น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 เฉยๆเดี๋ยวฉันตกงาน
เราไม่มีเลยนะครับผม
พูดเล่นพูดเล่นพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวฉันตกงานพี่หมูพอพอพอ
นี่ครับหนึ่งในกรณีศึกษานะครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินมากินที่ร้านเราจะต้องใช้งาน
รับออเดอร์
อย่างหนักนะครับวันนี้จะมา
ยังไง
ทำงานรับออเดอร์น้องโต๊ะนี้ชื่อว่าโต๊ะโบนะครับ
โตโบ
โต๊ะโบ
ใช่
ย่อมาจากอะไร
โบย่อมาจาก
โบ นี่ไงโบนี่ไงเจนุ่นโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ไปซุปเปอร์
ไม่
ไม่
โอเคกะเพราตอนนี้เหลือแค่ไก่อย่างเดียวว่าหมูสับ มันแพงก็เลยเอามาขายน้อยก็เลย
อ๋อก็เลยเป็นไก่
หมด
ใช่ไก่มันถูก
แทน
กำไรเยอะ
ไม่ใช่ ตอนนี้เหลือแค่ไก่อย่างเดียวครับผมลูกค้ารับกะเพรา
รับอะไรดีคะ
อะไรบ้าง
เป็นไก่ไข่
ไก่ไข่ข้น
วันนี้ไก่ไข่ข้น
ข้น
หนึ่ง
ไก่ไข่ข้น
หนึ่งสอง
ไก่ไข่ข้น
ไก่ไข่ข้นโคตร
ธรรมด
ไม่บอกว่า
ยาก
า
ไก่ไข่ข้นสามเป็นไงแบบ
เอาฮอทดอกหมูแป้งแท้
เป็นไก่
100% เพิ่มได้ไหม
ฮะฮอทดอกหมู
หมูแป้งแท้
แป้งแท้
แป้ง
100% ที่เรา
เออ
กินไปตอน
คือแป้งแท้ 100%
อ๋อ ไม่ร้านอื่นนะแบบว่ามีเนื้อมีหมูผสมกับแป้งร้านนี้แป้งล้วน
แป้งล้วน
แป้งล้วนคนกินเจก็กินได้
เก๋ หมูแป้งแท้100%
บอกเลยมังสวิรัติเจกินได้
รับด้วยใช่ไหมคะ
โอเคเดาว่าผู้หญิงน่าจะทานข้าวน้อยก็จะเป็นไก่ไข่ข้น2กับไก่ไข่ข้นข้าวน้อย
โอเคเป็นเสีย
อ่า
แล้วก็ฮอทดอกอีก20 บาท
ซึ่งเรายังไม่ถามเขาเลยเขาอาจจะขาดเขาเยอะก็ได้
มันเปลือง
มันเปลือง
เออมันเปลือง
ตัดออกเลยอะไรที่ว่า
ตัดออกเลย
ลดต้นทุน
รอสักครู่หนึ่งนะ
ค่ะ
ชอบ ขอบคุณครับ
เสิร์ฟให้หน่อย
ค่ะ
เสิร์ฟโต๊ะไหนครับพี่หมู
เสิร์ฟตรงนี้เลยครับผม
เสิร์ฟ
อันนี้เมนูอะไรคะ
เสิร์ฟ เสิร์ฟโต๊ะห้องครับผมอันนี้คือกะเพราไก่ไข่ข้นฮอทดอก
โต๊ะห้อง กะเพราไก่ไข่ข้นฮอทดอก
ไม่ได้หยาบคายนะเป็นชื่อโต๊ะ
โต๊ะห้อง
โต๊ะทุกโต๊ะไม่เชื่อโต๊ะห้อง
ห้องเสิร์ฟ
โต๊ะห้องปะคะ
เออใช่ใช่เหมือนเขาโกรธซะเลย
ใช่โต๊ะห้องไหมคะ โต๊ะนี้ใช่ไหมคะ
ได้ครับรอ
โต๊ะห้องสุดหล่อพี่สุดหล่อสวัสดีค่ะ
ที่สุดหล่อ
โสดด้วยโสด
พี่สุดหล่อและพี่โสด
คนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว
อ๋อ
เมื่อ
ทั้งหล่อทั้งโสดนะคะ
ได้เคยเป็นได้ตำแหน่งเดือนร้านประจำปี 2019
เฮ้ย
โอ้ยสุดยอด
จริงไหม
จับได้จับหำอะไรก็ได้
ต้องสลับพี่แล้วล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมูนะคะที่เป็นเจ้าของร้าน
พี่หมู เออ แล้วชื่อร้านมาจากไหนอะพี่
พี่หมูมีอะไรอยากเล่า
ชื่อร้านเต็มๆชื่อว่าแล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกเฮ้ย
มันระดับโลกยังไงอะ
ระดับโลกเฮ้ยด้วยเหรอ
อันนี้คือชื่อถูกต้องตามกฎหมายที่จดทะเบียน
โอ้ยชื่อเลิศว่ะ
ชื่อบัญชีก็ชื่อนี้แล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกเฮ้ย
เฮ้ย
อืม
นะฮะ
ระดับโลกมาจากไหนอะ
ใครให้
จะเอา ให้เอง
ให้ตัวเองให้เรา
มาตรฐาน world class มาตรฐานระดับ world class เราให้เองคือเริ่มต้นมันมาจากแค่คำว่าทำร้านอาหารง่ายๆให้กินกันเองเอาชื่อร้านว่าอะไรดีก็มาเป็นร้อยเป็นพันชื่อแล้วทีนี้ มันมีประโยคฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วที่เราจะชอบพูดกันเป็นเชิงลบหน่อยว่าแล้วแต่เอาไปพูดขัดกัน
แล้วแต่ เออแบบเออแล้วแต่
แบบเฮ้ยเมื่อคืนกูไปเจอสาวมาชนแก้วที่ดีเพกาวแล้วแต่แล้วแต่เฮ้ยเดี๋ยวกูไปก่อนนะแล้วแต่แล้วแต่ก็แล้วแต่อย่างเดียวจะพูดแล้วแต่หมดวันหมดมือหมดคืนก็เลย
แล้วแต่ ขี้เกียจฟังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อเป็นวลี
เป็นที่มา
กะเพราแล้วแต่
ฮิตเรา
แล้วก็แล้วแต่ขายกะเพราก็ผมสายการตลาดแล้วก็อยากให้คนจำถ้ากะเพราเฉยมันจะจำไม่ได้ก็
อืม
ใช้คำว่าแท้เข้าไปเพิ่มความขลังเพิ่มดูสตรอง
แต่มันก็แท้จริงๆนะมันมีความแบบใบกะเพราล้วนอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบใส่พืชผักอย่างอื่น
ถั่วฝักยาวเอยข้าวโพดเอยแครอทเอย
เออ อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ก็เรื่องนั้นลูกค้าเป็นคนตัดสินเองนะครับนี่
โอเคนี่
วนแล้ว
เออแต่ข้าวที่อยู่ในมือ
ก็ สั่งมาจากร้านอื่น อันนี้เรื่องจริง
เพราะกินกะเพราตลอดมันอาจจะแบบเอ้ยมีความแบบ
ได้กลิ่นทุกวันนะ
อยาก
ไม่
มันก็มี
กินอย่างอื่น
ให้มัน
เบื่อ
บ้าง
ไม่อร่อย
ว่ะ
เอาตัวขายให้ลูกค้านี่แหละ
<laughs> ตัวใครอย่างเดียว
มีแต่คนความคิดหน่อยมาซื้อกิน
พยายามเหรอเด็กพยายามแบบว่าแก้
โลกสวยเออ
ตั้งให้แล้วแต่ว่าเออนั่นแหละอันนี้เจ้าของร้านพูดเอง
สอนภาษาอีหลี
อันผมขอความกรุณาให้พูดไทยด้วย
อืม
ในร้าน
อ๋อโอเคค่ะได้
มันจะดูบดี
มันจะสร้างภาพลักษณ์ที่บดีค่อยให้ร้าน
มันจะคลำ ครับผมบอกใครชอบ
คาลัม นี่ไงคาลัมแปลว่าอะไรคะ
คลัม ภาษาอีสานวรรคำ
ภาษาอีสานวรรคำคา
คลำ
คลัม
ลัมแ
คลำ
แปลว่า
ปลว่า
จริงๆมันหาความหมายโดยตรงไม่ได้
ใช่
แล้วมันจะเป็นประมาณว่าเดี๋ยวจะผิดผีเดี๋ยวจะไม่ถูกหลักความเชื่อเดี๋ยวจะ
ใช่
คือไม่ถูกอ่ะ
เช่นห้ามเคาะช้อนเคาะกล่องเคาะถ้วยข้าวหรือห้ามเอาถ้วยข้าวมาซ้อนกันมันจะคาล้ำมันจะไม่ดี
อืม
มันจะเป็นไปในทางนั้นแต่จะหาคำศัพท์ที่แปลไทยตรงๆอ่ะไม่รู้จะ
อ๋อ
คำไหน
อ๋อก็คือมันคารามนะ
แปลว่า มัน ไม่ใช่วิถีการปฏิบัติของปุถุชน
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้มั่ว
<laughs> แต่ก็คือเอาง่ายก็คือคารามก็คือแบบสิ่งที่ทำแล้วไม่ดีหรือไม่ควรทำหรือ
ใช่สิ่งที่มันห้ามทำ
แต่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
แต่ผู้ใหญ่สอนไว้อย่างนี้มะ
ประมาณนั้นเป็นความเชื่อ
ประมาณว่ามันผิดจารีตแล้ว
คือเสื้อจะยับมากเพราะว่าไม่ได้รีดเรื่องจารีดเดี๋ยวแล้วกันแป๊บนึง
เดี๋ยวจารีต
จะรีดอยู่แป๊บนึง
ตามไม่ทันตอนแรก
ตอนนี้เราอยู่ที่เรื่องไหนอ่ะ
คิดเลย จารีต
ตะกี้เราอยู่ที่ชื่อร้านพี่หมูเรามาที่ร้านกะเพราแล้วแต่ระดับโลกเฮ้ย
แล้วแต่ อ่ะแล้วทำไมเปิดตรงนี้
อืม
พูดผิด
กับ
แล้วแต่กะเพราแท้
เพราแล้ว
อ๋อแล้วแต่
ระดับโลกเลย
แต่ระดับ
แล้วแต่
แต่ชื่อเล่นของร้านเด็กๆนักศึกษาจะเรียกกะเพราแล้วแต่
โลก
อ๋อแต่ความเป็นจริงก็ต้องเอาแล้วแต่ขึ้นมาก่อน
อ่าฮะ ใช่
แล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกเฮ้ย
เฮ้ย
เอ
แล้วระดับโลกคือ
อ
ก็เพิ่มความ
ให้ตัวเองไง
world class เข้าไปคนอื่นเขาดังในระดับมขระดับอิงมอระดับนนม่วงดังระดับโลกเฮ้ย
ให้รางวัลตัวเอง
อืม
และเรื่องจริงก็ตอนที่ดังๆมากออกทีวีตุ้มทั่วประเทศครั้งแรกก็ได้ออกสื่อทั่วโลกได้ออกรัสเซียจีน
มีเฮ้ยด้วยมีเออ
อืม
อเมริกาอะไรอันนี้เรื่องจริงญี่ปุ่น
สุดยอดมาก
สาระ
ใช่
ร้านเปิดนานยังครับพี่
ต้องเฮ้ยด้วย
มกรา7 ปีที่แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ1 ปี 6 เดือน เอ้ยไม่ให้7 ปี
7 ปี
7 ปี 6 เดือน
ไม่ใช่ 1 ปีนะคะ 7 ปี
ขอโทษ
6 เดือนจะเข้าปีที่8แล้ว
7 ปี 6 เดือน
อืม
ใช่ ผมมีเรื่อง
ก็
ตลกร้ายเล่าให้ฟัง
ตลกร้าย
ตอน 4-5 ปีแล้วที่ดังมากออกเครื่องดื่มเย็นนี้ด้วยออกทุกช่อง11ข่าวช่อง7 9 7 3 11 ทีวี21 129 72 104ข้ามหน่อย
ตำนานจริงๆช่องเยอะมาก
เอาออกทุกช่อง
<laughs>
แล้วทีนี้ตอนเขาเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟก็เป็นผู้ชายทาเล็บ ดำแบบชาวร็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล็บมันลอกก็ไปเสิร์ฟถือไปกลางแปลกต่างๆ
เออ
กล้องช่อง3ก็จับไปออกคนก็คอมเมนต์ด่านะครับจับขอบถ้วย
จับมือ ช็อตที่เห็นนิ้วใช่ไหมเล็บ
เห็น
อ่า
แต่หมายถึงซอกเล็บไม่ได้สกปรกนะแต่เล็บมันดำ
เล็บมันนะเพราะว่าทาสีดำชาวร็อก
อ๋อ
คนก็ด่านะมาเล่นร้านสกปรกใครจะไปแดกเลย จน
<laughs>
สาธารณสุขมาลงที่ร้าน
พีคมากเกมมาก
แล้วเราทำไงอ่ะ
ปกครองลง
ก็จ่ายเงินได้ตรงให้เขา ครับ
อ๋อโอเค
ไปก็มีการเจรจาแล้วเราก็ทำถูกห่ลักปกตินั่นแหละ
ว่ามันไม่ใช แต่น้องเขาแค่ทาเล็บดำ
นะฮะ
อาจจะเป็นไวรัลด้วยความไม่รู้ของคนอะไรอย่างเงี้ย
เฉย
ใช่แล้วส่วนสาธารณสุขก็มาเจอหนูกับแมลงสาบแล้วก็แจ้งแล้วว่าไม่ใช่ของที่ร้านเรา
เป็น
ขอเรียนนำตรงอีกครั้งว่าหนูและแมลงสาบทุกตัวที่พบในร้านไม่ใช่ของร้านตั้งแต่กะเพราไทยระดับโลกเฮ้ย
เป็นของ
ร้านกับ
ร้านอื่นร้านกาแฟ
กาแฟไทยบ้าน ไทยบ้านเปิดแล้วไทยบ้านเปิดแล้ว
<laughs>
โอเคเราอยู่กันที่เรื่อง
เนาะ เราอยู่กันที่ร้านชื่อเรื่อง <laughs> ชื่อร้าน
ชื่อร้านแล้วก็อายุร้านตำแหน่งร้านทำไมเปิดตรงนี้
อายุร้าน อืม
มันแอบซอกหลืบอยู่นะหมายถึงว่าถ้าสมัยก่อน7
อ่าฮะ
ปีไม่มี Google Map อ่ะ
ใช่
มันเจอยากนะ
เจอยากมากสถานที่ตั้งเขาเรียกว่าตรงนี้ซอยอิงมอ ที่ตรงนี้เป็นน้ำท่วมประมาณเมตรหนึ่งมีต้นธูปขึ้นอยู่หน้าตรงนี้ที่เรานั่งอยู่
อืม
แล้วแกก็รีโนเวทจัดการแบ่งสัดส่วนของคฤหาสน์อันนี้คฤหาสน์เป็นบ้าน
อ๋อ บ้านของเขาเลยเขาเจ้าของที่ดินเอง
ซอยห้อง ใช่ครับเป็นอาจารย์มข
แกคือใครนะ
ชื่ออาจารย์ลำไย
อ๋อแต่ลำไยไหทองคำทุกวันนี้ก็โด่งดังเป็นนักร้องไปแล้ว
โด่งดัง
ยาวา
อ๋อ รอเบิ่งอยู่เด้อจ้าว่าซ่าอะไรอย่างงี้
นานค่ะไม่ใช่
อะไรวะ
ตอนสมัยที่ผมติดเหล้าติดยานะผมเล่นอยู่
ติดแล้วติดยาด้วย
ยาเดียวที่ผมจะเล่นก็คือยาวา
และยาที่เราอยากเล่นตอนนี้คือยาเลนมู
กินเขากินเขา
กินข้าวจ้า
ก็มาถึงตอนสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะกับกล่องบาร์นีฉันเกลียดมาก
อันนี้ถ่ายฉากแรกไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ฉากสุดท้าย
ฉากสุดท้าย
ฉากสุดท้ายแล้ว
โอเคครับผม
อย่าไปบอกทำลายเขาสิเออ
อันนี้คือกล่องรางบอกชุดนะคะ อย่างวันนี้ธีมที่เรามาก็คือธีมนักศึกษา
ใช
อัน่นี้เราจะให้แขกรับเชิญจับเลยว่าธีมหน้าเราจะต้องใส่ชุดอะไร
ให้จับนักศึกษาหรือว่าจับ
จับวันนี้จับวันนี้จับชุด
<laughs> จับรางวัล
โอเค
จับชุดจับชุดจับ
จับรางวัล
ยา
อย่าเซ็กซ์
เดี๋ยวฮา
ฮาราจูกุ
ฮาราจูกุ
รุจุโกะ โคเล็กเหมือนเยอะมากอ่ะ
กี่อัน
อันเดียว
อันเดียวนะครับ ริงนี่ครับอันนี้เตรียมมาทั้งอันก็มีอยู่แค่แบบเดียวกันหมดมาทำท่าม้วนไว้เฉยๆเปิดให้ต้อง
เออ ใช่ ต้องบอก
เปิดเลยเปิด
ให้ใคร
ต้องบอกอย่างนี้ว่า
อ่านเลย
รายการเราอย่างเงี้ยไม่ได้ให้บอกไว้ก่อนว่าจะไปร้านไหนแต่งตัวยังไง
โอ้ทะเลแสนงาม
เดา
โอ้ my god
ได้ไปทะเลแล้ว
คืออะไร คืออะไร
คือธีมการในการแต่งตัว
ธีมการแต่งตัว ในการไปกินร้านอาหารต่าง
อ๋อ นึกว่าจะไปถ่ายอยู่ทะเล
โอ้ทะเลใส่กันฉัน
ๆลูกกักเป็นอะไร
เป็นคน
เอา
คนเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ
เล่นเซิร์ฟ ฉันจะขายถั่วอยู่ตรงริมหาด
ขายตัว
ขายถั่ว
ขายถั่ว
ตกใจ
ขายถั่วขายแบบขนมเป็นแบบว่าเด็กเด็กชาวดอยเนี่ย
ที่แบบห้อยมา
สวัสดีครับพี่ผมมาตั้งแต่แบบ
ต้องพูดไหมซะต้องพูดไหม
อ๋อสวัสดี
ต้องรับนวดเท้าด้วยนะ
เอาผมจะนวดเท้าให้ครูพี่สวัสดีครับครูพี่ผมมา
ไทยมาศาสตร์ไทยมาศาสตร์วันฮาเดตวันฮาเดต
ฮะเนี่ยป่ามาเนี่ยป่าเอา
ฟรีวาซาน
อันนี้ของกู
เออพี่ว่าซะ
อย่าแย่งอาชีพกัน
โอเค
โอเคเรามาติดตามกันกับ EP หน้านะคะ
EP หน้าว่าจะยังไงเนาะ EP นี้แบบ
อันนี้ส่วนข้าวนี้ไม่ใช่ข้าวของกะเพราแล้วแต่นะคะ
แล้วเป็นข้าวที่อื่น
เป็นข้าวที่อื่นแต่มากินที่กะเพราแล้วแต่
อ่ะสุดท้ายนี้ให้พี่หมูฝากร้านกันหน่อยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปธุระกันแล้วเดี๋ยวเราจะดูแลร้านต่อแล้วฝากร้านกันหน่อย
เขาจะหนีแล้ว
ก็ผมจะไปเซิร์ฟแล้ว
ไม่เสิร์ฟแล้วโอ้ทะเลใส่
เซิร์ฟข้าว ไม่ได้ไปทะเลแล้ว
โอเคอ่ะพี่หมูเชิญ
โอเคในคนในขอนแก่นน่าจะรู้จัก ชื่อเสียร้านผมดีอยู่แล้วครับ
เสียง
ชื่อเสียง
เป็นร้านที่ค่อนข้าง ว่าตัวเองแล้วก็
ว่าตัว
ว่าตัว
หนึ่ง
ใช่
ได้มั่นใจในตัวเองสูงเกินไป
จริง
เกินไปด้วย
อ๋อไม่ใช
แล้วก็
่
ต้องขอโทษ คุณลูกค้าที่มีความปรารถนาดีอยากกินข้าวร้านเราที่คนที่เขาอาศัยอยู่ในเมืองเราไม่ได้ลง Delivery สักเจ้าเลยมาตั้งแต่แรกด้วย
เพราะอะไร
เพราะว่าง่ายๆพูดตรงๆคือมันบ่เท่
มันไม่เท่มันต้องมากินที่ร้าน
อืม
แล้วก็อย่างการใส่กล่องกว่ามันจะไปถึงมันเย็นแล้วคนที่ไม่เคยมากินที่ร้านน่ะ
อ๋อ
มันจะคนละรสชาติแล้วเขาจะด่า
คนละรสชาติ
คุณภาพมันจะลด
เอา
อืม
ลง
คิดดีทำดี
ก็ทุกคนรู้จักอยู่แล้วก็ ถ้าใครอยากกินรสชาติเราพูดมาเสมอตลอด7 ปีให้ไปกินร้านอื่นมีร้านอื่นแซ่บกว่าร้านเราเพียบแต่ถ้าจะมาหน้าตาต้องที่นี่เท่านั้น
หน้าตาของอาหารเหรอ
ใช่
ของคนด้วย
ของคนด้วยเหรอ
ของผม
โอเค
ถึงตอนนี้จะบวมเบียร์ไปหน่อย แต่ก็ยังดูดีอยู่โอเค
ยังได้อยู่
รอดูวันที่หนูผอมนะคะ
เป็นคำพูดแบบดูถูกรอดู
ไม่ได้บูลลี่นะ
เนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณร้าน
กะเพรา
แล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกเฮ้ย
แต่กะเพราแท้ระดับโลกเฮ้ย
มากๆนะจ๊ะขอบคุณน
ขอบคุณค
ขอบคุณครับน้องตังน้อง
ะ
่ะ
พีชแล้วก็ทีมงาน
ขอบคุณค่ะ
KKKTV โยโยโย่
เช
Quest
EP หน้ามัวชิมริมทางจะพาไปร้านไหนฝากติดตาม โอเคตอนนี้ดิฉันไม่มีสมองแล้วทุกคนฝากติดตามด้วยจากกับมัวชิมริมทางบ๊ายบาย ภาชนะที่ใส่คุณแม่
มันแปลกใช่ไหม
มันแปลกประหลาดมากไม่เคยมีที่ไหนที่จะแบบเฮ้ยเอามาใส่กินได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย
เราจะกินได้ไหมไม่รู้เรามาลองกันวันนี้
นั่นสิ เช่นแบบที่เคยเห็นแบบแปลก
นาทีแล้วค่ะ
<laughs>